สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องยุโรปตะวันตกกันนะครับ ภูมิภาคที่เต็มไปด้วยอะไรที่มันน่าสนใจมากๆเลย คือเป็นทั้งดินแดนที่มีประวัติศาสตร์เก่าแก่ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นศูนย์กลางของเทคโนโลยีล้ำสมัยด้วย ใช่เลยครับ ที่นี่เป็นทั้งดินแดนแห่งแฟชั่น ศิลปะ เมืองโบราณ แล้วก็เทคโนโลยีสุดล้ำ มันอาจจะฟังดูขัดๆกันใช่ไหมครับ แต่ว่าก็นั่นแหละครับ คือเสน่ห์ที่ทำให้ภูมิภาคนี้ไม่เหมือนใครจริง ๆ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ ๆ กันก่อนเลยดีกว่า มาดูกันครับว่า รากฐานอะไรที่หล่อหลอมให้ดินแดนส่วนนี้ของโลก กลายเป็นผู้มีอิทธิพลอย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้ ลองดูข้อมูลพื้นฐานกันสักหน่อยนะครับ ก็จะเห็นว่ามีประชากรรวมกันเกือบๆ 200 ล้านคนเลยทีเดียว แล้วก็ใช้ภาษาหลักๆ อย่างอังกฤษ ฝรั่งเศส แล้วก็เยอรมัน ซึ่งข้อมูลพวกนี้เนี่ยแหละครับ จะเป็นพื้นฐานสำคัญให้เราเข้าใจเรื่องราวที่จะคุยกันต่อไป พอพูดถึงภูมิศาสตร์นะครับ คือมันหลากหลายมากๆเลย ตั้งแต่ที่ราบอันกว้างใหญ่ที่เหมาะกับการเกษตรสุดๆ ไปจนถึงแม่น้ำสายสำคัญอย่างแม่น้ำไรน์แม่น้ำแซน ที่เป็นเส้นทางการค้ามาตั้งแต่อดีต ทั้งหมดนี้แหละครับ คือปัจจัยสำคัญที่หล่อหลอมให้ภูมิภาคนี้มั่งคั่งมาจนถึงทุกวันนี้ และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือเรื่องอากาศนี่แหละ อากาศที่เย็นสบายของที่นี่เนี่ย ส่วนหนึ่งก็เพราะได้รับอิทธิพลจากกระแสน้ำอุ่นกัลฟ์สตรีมทำให้กลายเป็นแหล่งเกษตรกรรมที่สำคัญ แล้วก็เป็นที่ที่น่าอยู่มากๆเลย ต่างจากพื้นที่อื่นๆ ในละติจูดเดียวกันอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ โอเคครับ ทีนี้เรามา zoom in เข้าไปดูผู้เล่นหลักๆ ในภูมิภาคนี้กันดีกว่า มาทำความรู้จักกันครับว่าใครเป็นใคร และอะไรที่ทำให้ยุโรปตะวันตกมีเอกลักษณ์และแข็งแกร่งขนาดนี้ เริ่มที่ฝรั่งเศสกันเลยครับ ศูนย์กลางทางวัฒนธรรมและอาหารของภูมิภาค คือไม่ได้มีแค่หอไอเฟลหรือพิพิธภัณฑ์ลูฟวร์เท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นต้นกำเนิดของอาหารและไวน์ชั้นเลิศที่แบบดังไปทั่วโลกเลย ขยับมาที่เยอรมนีกันบ้างครับ ประเทศนี้เปรียบเหมือนกับเครื่องจักรที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของยุโรปเลย เป็นบ้านของแบรนด์รถยนต์หรูอย่าง BMW แล้วก็บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่อย่าง Siemens ที่มีนวัตกรรมเปลี่ยนโลกมาแล้วนับไม่ถ้วน แล้วก็แน่นอนครับ ขาดไม่ได้เลย สหราชอาณาจักรที่มีอิทธิพลไปทั่วโลก ผ่านศูนย์กลางการเงินอย่างนครลอนดอน ไม่ต้องพูดถึงภาษาและวัฒนธรรมเลยนะครับ ที่แพร่หลายไปในทุกมุมโลก มาถึงเนเธอร์แลนด์ ที่นี่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาก ๆ จากการที่ต้องต่อสู้กับระดับน้ำทะเลมาอย่างยาวนาน ซึ่งกลายเป็นแรงผลักดันให้เกิดนวัตกรรมด้านความยั่งยืนขึ้นมามาก ๆ แถมยังเป็นบ้านเกิดของศิลปินระดับโลกอย่างแวนโกะด้วยนะครับ เบลเยียมครับ ถึงจะเป็นประเทศเล็ก ๆ นะครับ แต่ว่าโอ้โหสำคัญมาก ๆ เลยในฐานะที่ตั้งของสำนักงานใหญ่สหภาพยุโรป แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นที่รู้จักจากของอร่อยอย่างช็อกโกแลตแล้วก็เบียร์ที่ใคร ๆ ก็ต้องลองชิมให้ได้ สวิตเซอร์แลนด์อันนี้ก็มีความพิเศษในตัวเองสูงมาก ด้วยความเป็นกลางทางการเมือง เป็นชาติที่มั่งคั่ง มีชื่อเสียงด้านการเงิน แล้วก็มีทิวทัศน์ที่แบบสวยจนแทบลืมหายใจเลยครับ และปิดท้ายด้วยลักเซมเบิร์กครับ เล็กพริกขี้หนูของจริงเลย ถึงจะเป็นประเทศเล็กๆ แต่กลับทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะเป็นศูนย์กลางทางการเงินและเทคโนโลยีที่สำคัญ แถมยังมีรายได้ต่อหัวสูงที่สุดในโลกประเทศหนึ่งเลยทีเดียว เอาล่ะครับ พอเรารู้จักแต่ละประเทศคร่าวๆแล้ว ทีนี้ลองมาดูภาพรวมกันว่า พอทั้งหมดมารวมกันเนี่ย มันจะสร้างพลังทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหน จะเห็นว่าพลังทางเศรษฐกิจของเขาเนี่ย มันไม่ได้มาจากอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ แต่มันมาจากการที่แต่ละประเทศมีความเชี่ยวชาญที่ต่างกันออกไป เยอรมนีเก่งเรื่องเทคโนโลยี ฝรั่งเศสก็เด่นเรื่องแฟชั่น ในขณะที่สหราชอาณาจักรกับลักเซมเบิร์กก็เป็นศูนย์กลางการเงินที่สำคัญมาก และถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ ต้องดูนี่เลยครับ ตัวเลขรายได้ต่อหัวของลักเซมเบิร์ก คือมันสูงมากจริง ๆ ซึ่งเป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนถึงความมั่งคั่งอันน่าทึ่งที่กระจุกตัวอยู่ในภูมิภาคนี้เลยครับ แต่แน่นอนครับว่ายุโรปตะวันตกไม่ได้มีดีแค่เรื่องเศรษฐกิจ อิทธิพลทางวัฒนธรรมของเขาเนี่ยก็คือแผ่ไปทั่วโลกเลย ไม่ว่าจะเป็นศิลปะ ดนตรี ปรัชญา หรือแม้แต่กีฬา แล้วทั้งหมดที่ว่ามันเนี่ย สรุปแล้วมันบอกอะไรเราบ้าง อะไรคือหัวใจสำคัญที่ทำให้ยุโรปตะวันตกเป็นอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ เรามาย่อยทุกอย่างให้เหลือเพียงประเด็นหลักๆ กันครับ มันคือการผสมผสานที่ลงตัวมากๆเลยครับ ระหว่างความเก่ากับความใหม่ ประวัติศาสตร์กับนวัตกรรม ความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจ กับความรุ่งรวยทางวัฒนธรรม นี่แหละครับ คือแก่นแท้ที่ทำให้ยุโรปตะวันตก มีความสำคัญอย่างยิ่งในเวทีโลก ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับว่า ด้วยประวัติศาสตร์ที่แข็งแกร่ง และปัจจุบันที่ทรงอิทธิพลขนาดนี้ ก้าวต่อไปของภูมิภาคนี้จะเป็นยังไง ก็คงเป็นเรื่องที่เราต้องคอยจับตาดูกันต่อไปครับ